เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Apex Legends นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นในโหมด Rank นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ช่วงนี้ผมติดมากนะผมก็ เรามาดูกันนะครับผมว่า <laughs> คือเกมนี้ผมเล่นทั้งวันเลยนะผมเราจะมาดูว่าผม ฝีมือขนาดไหนนะครับก็แบบเล่นทั้งวันนะครับดูซิฝีมือผมจะขนาดไหนนะครับน้องๆก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมไปเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เลือกตัวแล้วผมจะเลือกเป็นบัชฮาวนั่นเองเพราะว่ามันสแกนได้นะผม ก็เหมาะกับผมเพราะว่าผมยิงไม่ค่อยโดนไงแล้วเพราะว่าผมหาตัวคนไม่ค่อยเจอนะก็สำหรับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ผมเลยนะครับผมก็จะสแกนเจอคนนั่นเองผมก็จะยิงโดนแล้วนะครับผมนะ เพื่อนเล่นเป็นไอฟอร์ดแล้วก็ไอ ผมเรียกว่าออกเทนเนี่ยผมเรียกว่าไอดีดนะครับ <laughs> คือไอคอปเตอร์ชอบเล่นมากนะผมสำหรับตัวออกเทนเนี่ยคือผมชอบเรียกว่าไอดีดนะผมคอปเตอร์นี่จะเล่นทุกตาเลยนะแล้วก็วิ่งหนีเพื่อนตลอดเลยนะผมมันวิ่งไวนะผมก็เฮ้ยออกเทนฝั่งนี้ออกเทนทีมแชมป์โหดว่ะ เอาละผมได้เป็น Master Jumper ใช่ไหม โอเคผมจะถามเพื่อนนะว่าลงที่ไหน ไม่ถามนะครับลงเลยดีกว่า มาผมชอบลงตรงนี้นะผมมันอยู่ใกล้เมืองดีนะ จะได้แบบตายไวๆนะผม <laughs> ไม่ใช่นะผมก็ มีท่าด้วยโอ้โหดีดกีตาร์โอ้โห เท่กว่าเพื่อนเลยนะครับ พี่มีอะไรไหม ใช้ไม่ได้ปะ <laughs> โอเค
Don't think they're selling cookies.
เพื่อนไม่แยกกับเราเฉยนะครับ โอเคเพื่อนแยกกับเราละมาเราจะแยกทางกันลงนะเพื่อนเราลงด้วยกันเลยไม่ได้นะครับ เพื่อนเราขอดิ โอเคเปิดมา sniper เลยนะครับ โอ้โหเพื่อนแย่งเราอะ ไม่เป็นไร ปิดประตูใส่เพื่อนเลย <laughs> โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม นี่มีปืนนี่ด้วยนะครับ ปืน Flatline ไม่รู้นะว่า ใครชอบเล่นไหมแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะ Flatline เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมจะเล่นพวก R99 ประมาณเนี้ย อันนี้ปืน P2020 ไม่ชอบ นะครับ สไลด์นี่ผมก็ชอบเล่นมากครับผม เพราะว่ามันแรงดีนะ เอาไว้แบบส่องคนไกลๆอะไรประมาณนี้นะ โอเคได้ยาเพิ่มเกราะมานะครับ ออกเทน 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 หรืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่แหละ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะ ตัวละครผมจะมีฉายาของแต่ละตัวนะผมจะไม่เรียกชื่อแบบ ผมจะไม่เรียกชื่อแบบจริงๆของเขานะ ผมจะเรียกแบบเป็นฉายามากกว่านะผม เช่นตัวบัตรฮาวของผมเนี่ย ผมจะเรียกบักฮัมนะครับ <laughs> เพราะว่ามันดูแบบชื่อที่จำง่ายนะครับ นะ ส่วนไอ้ระเบิดนะ ผมก็เรียกไอ้ระเบิดนะ เนี่ยไอ้ ระเบิดอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไร ผมก็เรียกไอ้ระเบิดเลยนะ ผมไม่แบบ ไม่เรียกอ่ะ ชื่อจริงนะ ชื่อจริงมันชื่อฟัสหรืออะไรนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวผมเรียกไอ้ระเบิด ตัวผมก็จะเป็นบักฮัมนะครับ แล้วก็ไอ้นั่นจะเป็นไอ้ดีดนะ ไอ้วิ่งไวๆเนี่ย วิ่งไวซะเหลือเกิน ไม่มีวะ เหมือนได้ยินเสียงแต่ไม่ใช่นะครับ TR99 นี่คือสวรรค์ของผมเลยนะ กดดิ ก็ <laughs> ถึงผมจะเล่นบ่อยแต่ก็ไม่ได้เก่งนะครับ คือ ถึงเล่นบ่อยแต่ผมก็กากเหมือนเดิมอะไม่รู้ทำไม นะ เดี๋ยว scope เราไปไหน โอเค ชอบ scope นี้มากกว่านะครับ ไปกันเถอะ โอเค เพื่อนจะพาไปไหนครับ ฟาร์มเลยแล้วกัน ปึ๊บ วงอยู่กับเราอยู่นะครับผม ไม่ต้องรีบขนาดนั้น โอเค มีกระสุน sniper ยาเกราะ โอเค นี่จะเป็น magazine ของพวกตระกูล R99 นะครับผม ก็จะเก็บไว้ เพื่อเจอ R99 เราจะได้ มี magazine ใช่นะครับ โอเค ทิ้งไปดีกว่า เหมือนตอนนี้มันจะไม่ค่อย มีประโยชน์เท่าไหร่ละ โอเค ไปไหนกันเพื่อน เราจะเล่น safe ๆหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็ถ้าโดนลุมแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่ง นะครับ แล้วก็เกาะตอนนี้ก็ หุยนั่นไงเพื่อนเจอ เมื่อกี้น่าจะเป็น R99 ไม่งั้นก็ R301 นะ
Optics here. Close range.
อยากได้เหมือนกันนะ
Hands off, that's a prezi for Fusey.
กระสุนเราไม่เอ่ย น่าจะไม่มีนะครับ ดูสิเพื่อนจะไปไหนกัน
Care package on high.
ชกเพื่อนครับ ชกเพื่อน แกล้งเพื่อน
Favor from the gods.
เวลาอยู่ริมหน้าผานะผม เราสามารถชกเพื่อนให้ตกไปได้ด้วยนะครับ แต่เกมนี้ตกที่สูงไม่เป็นไรนะครับ นะ มา เราจะ ไปบวกกันนะ ไอ้ดีดมาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียง faster faster อะไรเนี่ยมาแล้ว อันนี้ผมใช้เป็น snipe Longbow นะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันข้อดีมันข้อเสียคืออะไร แต่มีใช้เท่านั้นแหละ เยอะ
Scanning the area.
ขอเปิด ulti นะครับ
Nature's strength.
เพราะว่า ulti เรามันเห็นตัวคนเป็นตัวแดงนะครับ โอ้
They're shooting at me. Stand back, knuckle cluster firing.
โอ้โหระยะใกล้ละ ไกลไม่ค่อยไหวนะครับ โอ้โหเพื่อน
Joker right here.
All Father, give me sight.
มือแข็งไปหมดนะครับ
I downed the hostile. Recharging my shields. Marking our
ตัว Lifeline เนี่ยมัน
Reloading.
โอ้โห นิดเดียวนะครับผมนิดเดียว โอเคนะครับหลังจากรอบที่แล้วเราได้ตายไป อย่างน่าอนาถนะครับผมเนื่องจากตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับผมแล้วก็มีความชื้นที่เมาส์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็ทำให้ เลื่อนเมาส์ช้านะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมเรื่องความชื้นนั่นเอง นะครับตอนนี้เราก็ ลงมาพังงาดอีกครั้งแล้วนะครับ แต่รอบนี้ไม่รู้ว่า เราจะพังงาดได้ถึงไหนนะ เพราะว่ารอบนี้นะเพื่อนเรา ดูทรงน่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ รวมถึงผมด้วยนะ <laughs> ก็โอเค แล้วก็ ตอนนี้น่าจะไม่มีคนลงกับเราใช่ไหม ถ้าไม่มีก็สบายนะผมเพราะว่า แถวนี้เราจะได้ยึดครองทั้งหมดโอเคผมเจอ D45 แล้ว ปืนนี้บอกเลยว่าผมชอบมากนะครับผมอารมณ์คล้ายๆ R99 เฮ้ยผมทำไมเอา Phoenix Kit มา2อันวะ เยอะไปนะผมใช้แค่เดียวพอ แบ่งเพื่อนบ้างนะครับ โอเคน่าจะไม่ถึง น่าจะสแกนไม่ถึงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อน มี ลูกซองครับ โอเคตอนนี้ก็กลับมาสู่โหมดฟาร์มอย่างเต็มที่นะผม เพราะว่าตอนนี้โอ้โหวงไกลซะเหลือเกิน แล้วก็ไม่มีแบบ ศัตรูที่ไหนนะผมแต่ผมอยากเจอมากเลยนะ ขอแบบอยากโดนลุมอะครับน้องๆประมาณนั้นนะแต่ตอนนี้เกาะโอเคบ่นปุ๊บมาปั๊บเลยนะผม
Eva 8 here.
โอเค เพื่อนเราน่าจะใช้สไนคนหนึ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ กระสุนสไนไม่จำเป็นสำหรับผมนะเพราะว่าผมใช้เป็น ปืนระยะกลางไกลแล้วก็ปืนระยะใกล้นะครับผม จะเป็นปืนพกอันนี้นะครับผมโอเค เราจะไปตรงนู้นกันนะเพื่อน mark แล้วนะครับ แล้วเป็นตัวบัสฮาวนะผมหรือที่ผมเรียกว่าบักหำนั่นเอง เราจะเปิดประตูตรงนี้นะผมแต่เราต้องสแกนก่อนเพื่อความมั่นใจนิดนึง โอเค มาได้นะผมตรงนี้จะเป็นตรงยอดนิยมเลยนะครับผม สำหรับผมนะครับผมโอ้ยเสียงเป็นไรวะ เข้าไปในเสียงนะผมเพราะว่า เหมือนแบบ ฝนตกนะขี่รถตากฝนนะผมก็เหมือนจะเป็นหวัดนิดนึง ครับ โอเค
Helmet here. Level 2.
เฮ้ยเนี่ยครับเจอ R99 แล้วนะผมก็ รู้เหลืองเลยนะรอบนี้ บอกเลย R99 นี่ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ ดาวกระจายก็เอาอันเดียวพอนะครับ โอเค ฮึบ มาโอเคนะครับตอนนี้ เราจะไปฝั่งนี้กันเราจะเข้าวงแล้วก็ ไป ยิงคนกันนะแถวนี้มีคนไหม มีนะผมมีแน่นอน
Contact with hostile.
เขาเปิดอันตีก่อนครับ มีคนลงแล้ว
Contact.
นั่นไงบอกแล้ว
Enemy spotted. Near me.
โอเคเก็บหนึ่งนะครับ แอดซิดเพื่อน
Took out a hostile. Scanning the area.
เจออีกนะผมข้างล่างอีก เฮ้ย โอ้โห เกาะแตกนะผม นิดเดียวนะครับเมื่อกี้ เพื่อนเราไม่มีไลน์นะผมก็ สู้ยากอยู่นะ สำหรับการชุบ โอ้โหเล่นซะโล่แตกเลยนะ โอเครอบนี้เราไม่ลบนะผมแรงเราไม่ลบ เพื่อน โอเค โอ้โหเพื่อนเราสู้ไม่ได้นะผมเอาเป็นว่า รอบนี้นะผมรอบนี้เราสู้ไม่ได้เลยนะก็ถือว่า ฝั่งเขาแบบโหดนะผมตึงมากนะผมก็ช่วงนี้ก็ จะพูดยังไงอ่ะมัน ยังไง <laughs> ความชื้นมันเยอะแต่ผมมันเลื่อนเมาส์ช้านะผมก็ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแบตตีของผมเลยแหละนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยผมก็มาเล่น Apex เฉยๆนะผมก็ไม่มีคลิปลงด้วยแหละก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายนะผมจุ๊บจุ๊บ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด